เอาแล้วครับ เพราะว่ามี iPhone สิบห้า ออกก็จะมีนักรีวิวนะครับ ที่ออกมาบอกรีวิว iPhone อันก็เห็นเห็นเลยว่า สิบห้า Pro Max เนี่ยโยนประมาณแบบเออประมาณต่ำกว่าหน้าอกนิดหนึ่งโยนไปที่พื้นแข็งๆปุ๊บปั๊บมันแตกครับนักคลิปเลยมันแตกนะครับ มันไม่ใช่ว่าทนอะไรมาก แล้วก็สาวก Android เขาก็ฝากบอกฝากบอก Apple มาว่าให้ระวังนะครับ ข้างหลังมันกระจกนะ ไม่ใช่ไทเทเนียมทั้งทั้งดุ้นนะครับเขาก็ขิงมาแล้วนะครับ อะไรวะไทเทเนียมแค่ข้างๆนะครับใครใช้ iPhone สิบห้า หรือว่า iPhone ที่ต่ำลงมาก็ต้องระวังเหมือนเดิมนะครับ ก็สาวก Android ก็บอกว่าให้ไปซื้อเคสที่ราคาดีๆนะครับ ราคาที่แบบเออช่วยยิ่งแพงก็จะช่วย save iPhone เราได้นะครับเขาฝากบอกมาว่าแล้วสุดท้ายคุณก็ต้องไปซื้อเคสอยู่ดีนะครับ แล้วก็พี่หมีก็อยากบอกบอกว่ากันว่าพี่หมีก็ใช้ iPhone เหมือนเดิมนะครับสาวก Android เยสยี่สิบสองก็ไม่ต้องมาอ่า complain คอมเมนต์อะไรเยอะนะครับ ก็จากในคลิปเนี่ยพี่ฝรั่งคนนี้ก็คือแบบน่าจะแบบ ทดสอบแบบกะไม่เอามาใช้แล้วนะครับ ก็คือโยนไประดับหน้าอก แล้วก็สุดท้ายก็โยนน่าจะแรงสุดท้ายก็ถือว่ากล้องแตกหมดเลยนะครับ ส่วนตัวก็บอกว่าเออกล้องมันใหญ่ขึ้นแล้วก็ แบตยืดเยอะขึ้น แล้วก็ มันก็สวยแล้วก็มีไทป์สี่แค่นั้นเองนะครับถือว่าไม่ได้เปลี่ยนสาวกอ่า Android ก็บอกว่าไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากนะครับ แต่ว่าสาวก iPhone ก็ไม่สนใจก็ซื้อกันทุกบ้านทุกเมืองดารานี่จองกันบางคนได้หมดแล้วนะครับโอ้โห ไม่ไม่ไม่มีใครสนใจแล้วครับ แต่ว่าโอ้โหคนที่ไม่พูดนี่คือซื้อกันหมดแล้วนะ ก็ถือว่าใครใช้ก็ถือว่ายินดีด้วยนะครับ สาวก Android ก็จะคอยขิงทุกชาติไปนะครับ